ห้า เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับนกแก้วที่น่าสนใจ หนึ่ง นกแก้วสามารถเลียนเสียงมนุษย์ได้ นกแก้วเป็นหนึ่งในสัตว์ไม่กี่ชนิดที่สามารถเลียนเสียงมนุษย์และเสียงอื่นๆได้ เช่น เสียงกริ่งโทรศัพท์ หรือเสียงสัตว์อื่น พวกมันไม่มีเส้นเสียงเหมือนมนุษย์ แต่ใช้การควบคุมกล้ามเนื้อในลำคอและลมที่ผ่านหลอดลมเพื่อสร้างเสียงต่างๆ สอง ฉลาดเทียบเท่าเด็กเล็ก นกแก้วบางสายพันธุ์เช่น นกแก้วแอฟริกันเกรย์ มีความฉลาดเทียบเท่าเด็กอายุ สามถึงห้า ปี พวกมันสามารถแก้ปัญหา เข้าใจคำศัพท์ และบางตัวยังสามารถใช้ตรรกะง่ายๆได้อีกด้วย สาม สามารถจดจำใบหน้าได้ นกแก้วสามารถจดจำใบหน้าของมนุษย์ได้ และยังสามารถแยกแยะว่าใครปฏิบัติต่อมันดีหรือไม่ดี สี่ เป็นสัตว์ที่ต้องการสังคมสูง นกแก้วเป็นสัตว์ที่รักสังคมมาก ในธรรมชาติพวกมันอาศัยอยู่เป็นฝูง และมีปฏิสัมพันธ์กับตัวอื่นตลอดเวลา หากเลี้ยงไว้ตัวเดียว เจ้าของต้องให้เวลากับมันมาก มิฉะนั้นอาจเกิดภาวะเครียดหรือซึมเศร้าได้ ห้า มีจะงอยปากที่แข็งแรงมาก จะงอยปากของนกแก้วมีพลังบดเคี้ยวสูง บางสายพันธุ์เช่นนกแก้วมาคอ สามารถกัดทะลุกะลามะพร้าวได้เลย พวกมันใช้ปากช่วยปีนป่ายและจับสิ่งของได้อย่างคล่องแคล่ว